ขอบคุณหมอต้อมนะครับที่ได้ช่วยแนะนำอาจารย์นะครับ แล้วก็สวัสดี ผู้ร่วมฟังนะร่วมอาชีพทุกคนนะครับ เราห่างเหินกัน มาร่วมสองปีนะครับ อาจารย์ ไม่ค่อยได้ ปรากฏให้เห็นตัวนะเหมือนกับพวกเราที่เก็บตัวเงียบๆกันมานะครับ ตอนนี้ วิกฤตได้ผ่านพ้นไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท MSD นะครับที่ได้ เชิญอาจารย์มา ให้ความ คิดเห็นนะฮะ การจัดการ เรื่องการผสมเนี่ยจะทำยังไงหลังภาวะ เอ เอส เอฟ จริงๆเรื่องนี้ควรจะพูดก่อนหน้านี้นะครับ แต่ไม่มีใครเชิญพูดก็เลย หลายคนก็ได้ได้ทำแบบที่อาจารย์จะแนะนำไปแล้วนะส่วนหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ หลายฟาร์มก็ยังไม่ได้เริ่มต้นก็ ลองมาฟังนิดนึงนะครับว่า เราจะเดินทางไป ทิศทางไหนยังไงนะครับตอนนี้ ที่อาจารย์เผด็จได้บรรยายไปนะฮะมันก็จะเป็น ในส่วนของต้นน้ำการผลิตนะฮะต้นน้ำการผลิต ก็คือตั้งแต่หมูสาวแม่พันธุ์ไปนะครับ เพราะฉะนั้น production ในฟาร์มเรา จะดีไม่ดีก็ก็อยู่ที่ต้นน้ำอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ อาจารย์ มีเวลาน้อยนะสไลด์มันเยอะเพราะฉะนั้นก็ขอไปเร็วนิดหนึ่งนะครับอันนี้ ในปัจจุบันเนี่ยฟาร์มที่เลี้ยงสุกรพันธุ์เนี่ยนะครับที่ผลิตลูกหมูเนี่ย อาจารย์แบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะกลุ่มหนึ่งคือ เป็นกลุ่มที่ ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องโรคระบาด เอ เอส เอฟ นะก็มีอยู่หลายฟาร์มนะครับที่ยังสามารถ ป้องกันไม่ให้เกิด เอ เอส เอฟ ขึ้นในฟาร์มได้นะครับกลุ่มที่สองนี่ก็จะเป็นกลุ่มที่ เจอนะครับ เอ เอส เอฟ นะฮะแล้วก็สามารถที่จะจัดการได้ เพราะว่าได้เรียนรู้มาส่วนหนึ่งแล้วก็จัดการได้เร็วนะก็ก็สามารถที่จะคงเลี้ยงแม่หมูได้นะครับ แล้วกลุ่มที่สามเนี่ยคือกลุ่มที่ ถือว่าเป็นกลุ่มที่ ต้องต้องโละแม่หมูออกทั้งหมดเลย แล้วก็จะเริ่มต้นเลี้ยงใหม่นะฮะ ก็ในหัวข้อวันนี้ ในเรื่องของการผสมเนี่ย ในกลุ่มแรกเนี่ยคิดว่าเราสามารถ จะ จัดการหรือทำการผสมได้แบบปกตินะฮะไม่ต้องไปกลัวอะไรนะเพราะว่าไม่มีเชื้อโรคในฟาร์มนะถ้าเคยทำแบบไหนมาก็สามารถทำแบบนั้นได้นะส่วนกลุ่มที่ เป็นห่วงนะฮะก็คือกลุ่มที่ เคยมีโรคระบาดนะเกิดขึ้นในฟาร์มนะฮะซึ่ง ในการผสมเนี่ยเราอาจจะต้อง เปลี่ยนแปลงวิธีการนะครับว่าจะทำยังไงเพื่อให้ ลดปัญหาเรื่องเรื่องของของการแพร่ระบาดของเชื้อในฝูงของเราได้นะครับเพราะฉะนั้น topic หรือหัวข้อที่อาจารย์จะพูดในวันนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อหลักๆนะในเรื่องของการผสมพันธุ์นะ ก็ ในส่วนแรกเนี่ยที่เป็นส่วนที่ เราเรียกว่าต้นน้ำของของหมูพันธุ์น่ะก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะ เราจะต้อง ให้ ให้ปลอดเชื้อ เอ เอส เอฟ นะครับพ่อพันธุ์จะทำยังไงแม่พันธุ์จะทำยังไงก่อนการผสมนะ หัวข้อที่สองนะ มาถึงวิธีการปฏิบัติแล้วนะก็คือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสนะฮะระหว่างพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะให้น้อยที่สุดนะเท่าที่จะทำได้นะอันที่สามก็คือ ลดจำนวนคนในการทำงานในจุดผสมแล้วก็ใช้ระยะเวลา ในการผสมเนี่ยให้สั้นที่สุดนะเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงระบบการผสมนะเพื่อการผลิตนะซึ่งหลักการ ที่ดีเลยนะก็คือระบบเข้าหมดออกหมดนะหรือ on in on out ที่เราเคยใช้กันมาตั้งแต่สมัยที่เป็น PRRS ใหม่ๆนะที่เราเราใช้ระบบนี้กันมานะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเอากลับมาใช้ในเรื่องของการผสมใหม่นะครับ มาดูหัวข้อแรกนะครับเรื่องของต้นน้ำ ทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะ ซึ่ง เราจะต้องทำให้ปราศจากเชื้อก่อนนะโดยเฉพาะฟาร์มที่เคยมีปัญหาเรื่องโรคระบาดในฝูงหรือฟาร์มที่ ขึ้นใหม่นะ ขึ้นใหม่ก็คือเอาแม่หมู พ่อหมูใหม่เข้าไปทั้งฝูงนะครับอันนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือในส่วนของพ่อเนี่ยนะครับ <coughs> และแม่พันธุ์เนี่ย ต้องต้องมีการตรวจโรคก่อนนะอันนี้ก็เป็นที่พวกเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าจะตรวจยังไงทำยังไง ก็คือ ไม่ให้มีเชื้อก่อนที่จะผสมเพราะว่าถ้ามีผสมไปก็จะเกิดการระบาดขึ้นมาอีกนะครับนะโดยเฉพาะในในส่วนของหมูสาวทดแทนที่อาจารย์เผด็จพูดไปแล้วนะครับก็คือ การสกรีนหมูสาว ซึ่งบางครั้งบางฟาร์มโดยเฉพาะฟาร์มที่ขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ย นะอันนี้เราต้องสกรีนแบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะตั้งแต่การตรวจ ตั้งแต่รับเข้ามานะตรวจระบบ พี ซี อาร์ นะ สองสามรอบนะฮะจนแน่ใจแล้วถึงจะเอาเข้าฝูงตัวไหนที่ให้ให้ผลเลือดเป็นลบก็คัดคัดออกให้หมดนะฮะแม่หมูก็เหมือนกันนะครับที่มีอยู่นะครับก่อนผสมก็จะต้องตรวจนะให้มั่นใจว่า ไม่มี เชื้อ เอ เอส เอฟ อยู่นะครับส่วนในในส่วนของพ่อนะครับการจัดการในส่วนของพ่อเนี่ย อาจารย์เน้นหนักในเรื่องตั้งแต่มาตรฐานนะครับซึ่งจริงๆเคยเคยพูดมาตลอดนะครับแต่ฟาร์มส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสนใจนะฮะในเรื่องนี้อย่าลืมว่าถ้า ฝูงพ่อมันติดเชื้อมานี่ก็คือจบเลยนะครับถึงแม่มันไม่ติดก็ตามนะฮะเพราะว่าน้ำเชื้อไม่มีใช้ก็ต้องไปเอาที่อื่นเพราะฉะนั้นถ้า หลายฟาร์มที่ที่สามารถจัดการเรื่องเรื่องส่วนของพ่อได้เนี่ยก็ เขามีแม่ทดแทนใหม่เข้ามาเขาก็ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นห่วงในเรื่องของของการใช้น้ำเชื้อนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องทำในอนาคตในฟาร์มใหม่ๆหรือ ฟาร์มเก่าก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยทางกรมปศุสัตว์เขาก็ มีระเบียบอะไรออกมาเยอะในเรื่องของการผลิตน้ำเชื้อไม่ว่าจะทำใช้เองในฟาร์ม หรือทำจำหน่ายอะไรพวกนี้นะต้องมีมาตรฐานจริงๆนะเขาสามารถตรวจสอบ ได้นะครับ อันนี้ พวกเรา การเลี้ยงแบบปกติใหม่ก็ก็จะต้องเข้าสู่มาตรฐานพวกนี้นะครับ ฟาร์ม ที่ผลิตน้ำเชื้อศูนย์ผลิตน้ำเชื้อของฟาร์มเนี่ย มันมีอยู่สองประเภทนะประเภทหนึ่งก็คือ เรามีศูนย์ พ่อพันธุ์มีห้องแลบนะอยู่ในฟาร์มเองนะฮะแต่ฟาร์มที่เราสร้างแบบเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ตรงกลางฟาร์มเลยนะครับอยู่ติดกับแม่หมูให้สะดวกในการเอาน้ำเชื้อไปผสมอะไรนะฮะแต่จริงๆ <coughs> ทุกวันนี้มัน แบบใหม่มันไม่ถูกวิธีแล้วนะฮะอาจจะต้องย้าย ตำแหน่งตรงแลบตรงพ่อพันธุ์ออกไปอยู่อีกโซนหนึ่งของฟาร์มถ้ามีพื้นที่นะครับอันนี้แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็จะเป็นฟาร์มแบบที่สองแล้ว นะก็คือย้ายย้ายพ่อหมูออกจากฟาร์มไปเลยนะแล้วก็ไปหาที่ ซึ่งใช้ไม่เยอะหรอกนะฮะก็เลี้ยงพ่อพันธุ์อย่างเดียวแล้วก็ผลิตน้ำเชื้อแล้วเอากลับมาใช้ในฟาร์มซึ่งฟาร์มที่ ทำแบบนี้มาตั้ง ตั้งแต่แรกนะฮะ อยู่รอดนะครับก็คือพ่อพันธุ์ไม่ไม่กระทบเลยสามารถผลิตน้ำเชื้อได้แล้วแถมยังขายได้ด้วยนะครับอันนี้อันนี้เป็นฟาร์มที่ ผลิตน้ำเชื้อในฟาร์มนะครับ ก็ <coughs> อาจารย์แนะนำเสมอว่า โซนพ่อพันธุ์เนี่ยถือว่าถือว่าเป็นฟาร์มหนึ่งในฟาร์มนะถ้าอยู่ในฟาร์มเพราะฉะนั้นจะต้องมีรั้วรอบขอบชิดนะฮะ นะสร้างกำแพง กั้นอย่างดีเลยเป็นโซนของเขานะแล้วก็ควรจะอยู่ห่างจากหลังอื่นนะให้ไกลที่สุดนะครับจากหมูประเภทอื่นแล้วก่อนเข้าไปในศูนย์ก็จะต้องมีการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะเหมือนเข้าฟาร์มเลยนะครับถ้ามันอยู่ในฟาร์มแล้วเนี่ยก็ คนที่ทำงานตรงนี้อาจจะอาบน้ำสองครั้งเลยนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าตั้งแต่เข้าฟาร์มพอเข้าศูนย์ เอ ไอ ก็จะต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้คือมาตรฐานนะฮะอันนี้เป็นฟาร์มในเมืองไทยนะฮะที่ บางฟาร์มเขาเขามีระบบพวกนี้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการ ระบาดของ เอ เอส เอฟ ในในฝูงพ่อพันธุ์ก็จะน้อยนะครับ นะส่วนฟาร์มที่ มีพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในฟาร์มนะออกไปตั้งที่อื่นเนี่ยก็ก็จะได้เปรียบนะฮะ พื้นที่ก็จะ ไม่อยู่ใกล้กับ ฟาร์มเลี้ยงหมูเหมือนกันนะฮะนะแล้วก็มีอาณาเขต เป็นของตัวเองอย่างดีนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเลี้ยง พ่อพันธุ์แล้วก็ให้พ่อพันธุ์อยู่รอดได้นะก่อนเข้าศูนย์ก็ต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนกันนะอันนี้คือวิถีใหม่นะครับที่ที่เราในฟาร์มควรจะต้องคำนึงถึงตรงจุดแรกนะครับ ตอนนี้ในส่วนของพ่อพันธุ์ที่จะเอามารีดน้ำเชื้อเนี่ยนะครับ ยังไงก็ต้องตรวจนะครับเรื่อง เอ เอส เอฟ ไม่ว่าจะเป็นหมูทดแทนก่อนเข้าหรือพ่อที่ใช้งานอยู่แล้วนะอาจจะมีโปรแกรม เก่าอันนี้เป็นโปรแกรมเก่านะที่ที่เราตรวจนะไม่ว่าจะเป็น พี อาร์ เอ ดี พี ซี วี ทู พวกเนี้ยนะครับ อันนี้ตรวจเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทั้งใน เลือดใน น้ำเชื้อนะครับ นะทุกวันนี้ต้องเพิ่มโรคนี้เข้าไปแล้วก็ความถี่ในการตรวจก็จะบ่อยกว่าโรค มาตรฐานที่เราเราเคยตรวจนะ เอ เอส เอฟ นะฮะอย่างเช่นอาจารย์แนะนำให้ตรวจ ทุกอาทิตย์เลยนะฮะนะสุ่มไม่ใช่สุ่มหรอกก็ตรวจทุกตัวนั่นแหละนะแต่อาจจะใช้เป็นแบบพูนะพูซีเมนต์พูน้ำลายอะไรก็ได้นะให้มีโปรแกรมตรวจนะอันนี้เป็นเป็นโปรแกรมที่ในศูนย์ผสมเทียมในพ่อพันธุ์เนี่ยควรจะต้องมีนะครับ นะฮะ <coughs> แม่หมูหรือพ่อหมูที่ป่วยนะฮะก็ พอเห็นป่วยปุ๊บต้องรีบแยกออกเลยแล้วก็ตรวจนะผลเดี๋ยวนี้รู้รู้เร็วนะครับหนึ่งชั่วโมงนะสองไม่เกินสองชั่วโมงก็รู้แล้วนะถ้าถ้ายังเป็นบวกก็ต้องขายทิ้งนะอย่าไปเก็บนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นบวกก็อาจจะตรวจซ้ำอีกเอ้ยถ้าเป็นลบก็อาจจะตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ ดูผลนะฮะถ้ามันยังเป็นลบก็ยังสามารถใช้งานแสดงว่ามันป่วยด้วยโรคอื่นไม่ไม่ไม่เกิดจาก เอ เอส เอฟ นะครับ ข้อสองนะครับก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสกันระหว่างพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์อันนี้ ในการจัดการสมัยก่อนเนี่ยเรา ต้องใช้พ่อหมูนะโดยเฉพาะในในเรื่องการกระตุ้นการเป็นสัตว์เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นแม่ยานมหมูทดแทนก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้อง ใช้พ่อหมูในการกระตุ้นในการสัมผัสเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับว่าการเป็นสัตว์ของของตัวเมียจะเกิดขึ้นได้ดีให้ผลสูงสุดเนี่ย มันมันมีองค์ประกอบอยู่สี่อย่างด้วยกันก็คือ ได้ได้ได้ยินเสียงพ่อหมูนะได้ได้ เห็นพ่อหมูได้กลิ่นพ่อหมูแล้วก็ได้สัมผัสพ่อหมูนะครับทุกวันนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกนะฮะว่าในฟาร์มที่เกิดภาวะ เอ เอส เอฟ ขึ้นมาเนี่ยการสัมผัสเนี่ยเป็นเรื่องความเสี่ยงในการที่จะแพร่กระจายเชื้อนะเพราะฉะนั้น หัวข้อที่สี่เรา เราอาจจะไม่ได้ทำกันนะอาจจะมีได้ยินเสียงได้กลิ่นหรือได้เห็นพ่อหมูแค่นั้นนะแต่การเป็นสัตว์มันมันก็ยังไม่เต็มร้อยนะเหมือนกับการได้สัมผัสนะอันนี้เป็นภาพการกระตุ้นแบบเก่านะแม้หมูสาวเราเอาพ่อเข้าไปสัมผัสมันก็ได้ครบทุกองค์ประกอบนะแม่หย่านมนะเราทำแบบนี้มานะครับอันนี้ก็เป็น วิธีการ สัมผัสนะครับที่จะให้ได้ผลดีจริงๆแต่ในปัจจุบันเนี่ยภาวะ เอ เอส เอฟ เนี่ยเราสัมผัส แบบนั้นเนี่ยมันเกิดความเสี่ยงยกเว้นว่าเราจะมีวิธีการนะฮะที่จะทำยังไงให้ ไม่ไม่มีการแพร่เชื้อนะจากตัวพ่อหรือตัวแม่นะไปอยู่อย่างตัวอื่นซึ่งซึ่งการกระตุ้นในปัจจุบันเนี่ยเราเราสามารถทำได้หลายแบบนะอย่างเช่นเรื่องการใช้ใช้กลิ่นฮอร์โมนเพศ นะแล้วก็ใช้เสียงประกอบนะเสียงพ่อหมูประกอบไปด้วยนะกลิ่นอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ยินเสียงก็อาจจะ การเป็นสัตว์เปอร์เซ็นต์การเป็นสัตว์ก็อาจจะน้อยนะกลิ่นที่เราใช้เดี๋ยวนี้มีขายกันเยอะแยะนะครับก็เลือกเอายี่ห้อไหนที่ มีขายแล้วก็ สะดวกในเรื่องของการใช้นะครับก็เพียงแต่เอาสเปรย์กลิ่นพ่อหมูเนี่ยมาสเปรย์ที่จมูกนะครับแล้วก็อาจจะเปิดเสียงให้ฟังนะครับ นะทุกคนได้ยินนะครับ นะมีเทป ใส่บลูทูธหรือว่าเปิดลำโพงในคอก แม่หมู ที่หย่านมนะหรือหมูที่กระตุ้นการเป็นสัดนะฮะอันนี้ให้ได้ยินเสียงไปด้วยอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับนะฮะตอนนี้ นอกจากนี้นะครับนอกจากการใช้เสียงและกลิ่นเนี่ยอีกอันนึงที่สามารถทำได้นะครับในฟาร์มที่พ่อหมูยังยังเป็น negative ไม่มีเชื้อนะก็อาจจะใช้น้ำปัสสาวะที่ค้างที่ถุงหุ้มเนี่ยนะครับรีดออกมานะครับรีดออกมาแล้วก็ ลองลองลองใส่กระบอกนะแล้วก็เติมยาปฏิชีวนะอะไรลงไปหน่อยนะครับแล้วก็ไปสเปรย์ที่ ด้านหน้ากรงแม่หมูนะ นะเพื่อให้ได้กลิ่นอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเมื่อก่อนเราก็ใช้กันอยู่นะครับนะนอกจากนี้อาจจะใช้น้ำเชื้อนะจากพ่อที่ เราใช้รีดน้ำเชื้อใช้เนี่ยนะครับ ถ้าคุณภาพมันไม่ดีเราก็อาจจะเอามาใช้ในการกระตุ้นแม่หมูนะฮะนะสเปรย์ที่จมูกพวกนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นกลิ่นฟีโรโมนตัวหนึ่งนะครับที่เราแนะนำให้ใช้นอกจากนั้น ถ้า อยากใช้พ่อหมูจริงๆเนี่ย ก็ทำได้นะ แต่ต้องต้องเข้มงวดในเรื่องของการตรวจเชื้อก่อน ตรวจว่ามันไม่มีปัญหาในเรื่องของ เอ เอส เอฟ จริงๆนะฮะพวกนี้ก็จะจะสามารถที่จะเอามาใช้ในการกระตุ้นได้แต่ก็มีข้อระวังนิดหนึ่งนะครับก็คือ เพื่อลดความเสี่ยงนะครับเราเราอาจจะให้ให้แม่หมูได้เห็นได้กลิ่นได้ยินเสียงพ่อหมูนะแต่อาจจะลดการสัมผัสลงนะโดยการ เอาพ่อหมูใส่ในกรงเนี่ยบางฟาร์มก็ทำอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่เป็น เอ เอส เอฟ นะฮะ นะก็มาเป็น เอ เอส เอฟ ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้อย่าให้พ่อหมูเอาจมูกมันไปสัมผัสกับตัวเมียก็ได้นะฮะแต่ได้กลิ่นได้ยินเสียงได้เห็นอย่างนี้ก็ยังพอช่วยได้นะครับนะ หัวข้อที่สามนะครับ ก็คือการลดจำนวนคนที่จุดผสมและระยะเวลาในการผสมให้สั้นลงนะครับในฟาร์มปกติที่เรายังไม่มีปัญหาเรื่อง เอ เอส เอฟ เนี่ย การกระตุ้นการเป็นสัดนี่เราใช้คนเยอะนะครับนะแรงงานเราค่อนข้างจะเยอะอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะในสมัยก่อนที่เราทำกันนะแต่หลัง จากที่เกิดภาวะ เอ เอส เอฟ เนี่ยวิธีการแบบนี้ก็ก็อยากให้งดนะฮะ ในฟาร์มที่ที่มีปัญหา เอ เอส เอฟ มาก่อนนะฮะแต่ถ้าเป็นฟาร์มที่ยังไม่มีปัญหาก็สามารถทำได้อยู่ถือว่าพ่อหมูแม่หมูเราเราไม่มีเชื้อโรคนะครับ นะ ตอนนี้ หลัง เอ เอส เอฟ เนี่ยเอ่อเราอาจจะไม่เคยเห็นอุปกรณ์มันมันจะมีเทคโนโลยีหลายอย่างนะที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการผสมนะอย่างเช่นอันแรกก็คือตัวที่จะช่วยเช็คเรื่องของการเป็นสัดนะครับอันนี้ให้ดูมันจะเป็นคลิปวิดีโอนิดนึงนะครับนะเรื่อง Spy Heat เนี่ยก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้บนกรงหลังแม่หมูนะฮะเพื่อที่จะ ให้มันจับสัญญาณนะครับแล้วก็ส่งไปที่ คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ก็จะมีซอฟต์แวร์นะครับ นะอันนี้ บอกว่าหมูตัวไหนเป็นสัดนะพอเห็นว่าหมูตัวไหนเป็นสัดเราก็จะมาผสมนะครับนะอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างอันนี้ เป็นเทคโนโลยีของ ของฝรั่งนะของบริษัท ไอ เอ็ม วี นะครับ ที่เขาเอาอุปกรณ์พวกนี้จริงๆพวกนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะครับทางยุโรปเขาใช้กันอยู่แต่บ้านเราเนื่องจากว่าแรงงานมันยังถูกไม่มีปัญหาภาวะ เอ เอส เอฟ ก็ก็เราก็ไม่ได้สนใจมาก่อนนะแต่ อุปกรณ์พวกนี้ มีมีมานานแล้วนะครับ นะเป็นเขาเรียกว่าตัว Spy Heat นะฮะ มันจะมีกล่องจับสัญญาณนะกล่องนี้จะเป็นตัวจับเขาเรียกอะไร พฤติกรรมของแม่หมูนะครับ เพราะว่าในช่วงเป็นสัดเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเราก็รู้ พอพอมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนปุ๊บเนี่ย แม่หมูก็จะมีพฤติกรรมที่มากขึ้นกว่าปกติเพราะโดยปกติมันกินแล้วก็จะนอนเป็นหลักนะแต่พวกที่เป็นสัดเนี่ยมันก็จะยืนนอน บ่อยนะฮะอันนี้ก็จะทำให้ เครื่องเนี่ยมันจับสัญญาณตัวนี้นะแล้วก็ส่งเข้าที่คอมพิวเตอร์แล้วก็สามารถที่จะให้คนที่ดูแลนะครับในในส่วนนี้เนี่ยที่นั่งอยู่ในห้องนะไม่ไม่ต้องเข้ามาเดินตรวจสัตว์แล้วนะครับ นะมันก็จะโชว์ขึ้นที่จอ นะพอ คนที่เห็น สัญญาณมันโชว์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเดินออกมานะเพื่อที่จะมาเช็คดูว่าหมูที่มันมีพฤติกรรมเป็นสัดเนี่ยมันนิ่งหรือยังนะถ้าถ้านิ่งแล้วก็จะทำการผสมเลยนะฮะเสร็จแล้วก็ พอผสมเสร็จก็ ก็จะไป mark นะไว้ที่คอมพิวเตอร์นะไฟตรงที่เราเห็นโชว์เมื่อกี้ นะจากสีแดงที่เราเห็นว่ามันเป็นสัดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะฮะอันนี้ก็ เป็นอันนึงนะที่ น่าจะ เอามาใช้ในการเลี้ยงหมูในยุคต่อไปนะครับถ้าเพราะการเลี้ยงหมูในยุคต่อไปโดยเฉพาะฟาร์มใหญ่เนี่ยที่เลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมเป็น commercial มากขึ้นเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านนี้มันมันก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ยิ่งถ้า ในสภาวะ เอ เอส เอฟ เนี่ยนะฮะก็ก็ยิ่งทำให้เรา สามารถที่จะ นำเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยกลับมาใช้ มากขึ้นนะครับครับอันนี้พอผสมเสร็จคนผสมก็จะไปติ๊กที่คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ โชว์ให้เห็นว่าหมูตัวนี้นะที่กล่องเวลานั่นก็จะ ไม่ ก็คือถูกผสมไปแล้วนะอันนี้ในคอมพิวเตอร์นะฮะ นะก็ mark ไว้นะ mark ตัวนี้ผสมแล้วนะเนี่ยไฟเขียวก็จะขึ้นนะ โอเคนะครับอาจารย์มีเวลาน้อยนะก็ไปเรื่องอื่นนอกจากนี้ก็มีอุปกรณ์อื่นที่จะเข้ามาช่วยทำให้การผสมเทียมเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับลดแรงงานอย่างเช่นอะไรครับ ท่อผสมเทียมนะอันนี้เป็นท่อที่บางฟาร์มใช้กันแล้วแต่ เรายังใช้แบบ แบบการผสมแบบเก่าอยู่ยังใช้เวลาค่อนข้างจะนานอยู่นะครับนะแต่ ถ้าเรามีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นนอกจากท่อสองชั้นนี้แล้วเนี่ยนะครับการผสมแบบการ บีบนะหรือฉีดเนี่ยก็จะช่วยทำให้ ใช้เวลาในการผสมสั้นลงเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้นะครับจริงๆมันเป็นวิดีโอนะครับเดี๋ยวนะครับโอ๊ยโทษที เป็นเป็นวิดีโอที่จะ ให้เราดู อย่างเร็วนิดนึงนะ นะอันนี้ก็เป็น innovation นะฮะ ฝรั่งเขามีใช้แล้วนะครับแล้วก็นานแล้วด้วยนะ อันนี้ก็เอาน้ำเชื้อใส่ โอ้ยโทษทีมันกลับไปกลับมาโทษที ต้องล็อกไว้อย่างนี้นะไอ้น้ำเชื้อน้ำเชื้อเราก็ไม่ไม่ไม่ใส่ในหลอดนะครับใส่ในถุงไปเลยนะครับแล้วใส่กระเป๋านะครับ ใส่กระเป๋า นะ พอใส่กระเป๋าเสร็จก็เอามา ในเล้าแล้วนะฮะเดี๋ยวอาจารย์เลื่อนไปเร็วๆนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์เนี่ยที่จะต้องเสริมนิดนึงนอกจากท่อผสมเทียมแล้วนะครับ ก็คืออุปกรณ์ในการฉีดนะครับ นะ ฉีดครั้งหนึ่งก็อันนี้มันบรรจุได้ประมาณห้าสิบซีซีนะเพราะว่าการผสมแบบลึกเนี่ย ใช้ห้าสิบซีซีก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องไปแปดสิบหรือร้อยนะครับ นะ ก่อนจะฉีดก็สอดท่อผสมเทียมไว้นะครับอันนี้เป็นท่อแบบลึกนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือความชำนาญในการสอดนะครับความชำนาญในการสอดนะ จะต้องสอดแล้วก็ให้มันเข้าล็อกแล้วก็ เนี่ยสอดไปเรื่อยๆนะครับสอดทิ้งไว้เสร็จแล้วพอสอดได้ครบปุ๊บนะฮะทุกตัวตอนนี้ก็ เริ่มมาผสมตัวแรกละนะฮะตัวแรก อ่าโอ้โทษที อาอาจารย์วอลลี่เรื่องเวลามากก็เดี๋ยวผ่านไปก่อนก็แล้วกันนะใครสนใจก็ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วอีกอันหนึ่งก็คือท่อผสมเทียมแบบ hand free นะก็คือแบบนี้ นะแบบ hand free ก็หมายความว่า เเราไม่ต้องมีหลอดน้ำเชื้อนะครับเอาน้ำเชื้อบรรจุลงข้างหลอดแล้วก็สอดท่อเข้าไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ นะ อาจารย์กินเวลาเข้ามาเยอะนะฮะเนี่ยฮะ สอดแล้วก็ให้น้ำเชื้อเนี่ยมันถูกกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยบีบน้ำเชื้อเข้าไปเองนะครับ นะอันนี้ก็ หล่อลื่นนิดนึงนะครับที่ปลาย เดี๋ยวดูวิธีการสอดใส่แล้วก็เดี๋ยวให้ไปดูอย่างอื่นอาจารย์มีเวลาอยู่อีก สองสาม สไลด์นะให้ดูนิดนึง สอดไปปุ๊บนะฮะแล้วก็จะมีข้อต่อนะดันท่อผสมเทียมเข้าไปให้ลึกเลย นะแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับนะถึงเวลาก็ค่อยมาเอาออกนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อันหนึ่งที่เราใช้นอกจากนั้นก็จะเป็นพวก hand free นะที่เราใช้ก็คือใช้คนคนเดียวผสมอะฮะไม่ต้องมีคนจับไม่ต้องมีกระตุ้นละกระตุ้นก็คือการใช้น้ำหนักทับหลังนะแล้วก็มีตัวเกี่ยวน้ำเชื้อไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้คือแบบ hand free นะเราก็อาจจะกลับมาใช้ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นการใช้กลิ่นพ่อหมูแล้วก็ใช้เสียงประกอบเอานะครับ อันนี้ก็เป็นแบบปัญญาประดิษฐ์นะครับในต่างประเทศเขาก็มีใช้แล้วนะครับ นะก็คือใช้เครื่องกระตุ้นนะที่หลัง เหมือนกับน้ำหนักทับหลังแล้วก็ใช้ตัวบีบนะฮะกระตุ้นนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็แล้วก็ hand free ก็คือ เอา หลอดน้ำเชื้อขวดน้ำเชื้อแขวนไว้แล้วก็ให้น้ำเชื้อมันดูดเองครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีนะในต่างประเทศนี่เขาใช้กันแล้วนะครับนะฮะในต่างประเทศนะฮะ โอเคนะฮะ การกระตุ้นขณะผสมก็เช่นเดียวกันนะฮะก็ใช้กลิ่นแล้วก็ใช้กลิ่นเสียงพ่อหมูในการกระตุ้นนะครับ โอเคนะ สุดท้ายนะฮะก็คือเรื่องของหลังผสมแล้วเนี่ยสมัยก่อนเรามีจุดผสมต้องย้ายนะเพื่อลดลด ปัญหาเรื่องความเครียดแม่หมูเราก็อาจจะผสมตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะไม่ต้องย้ายนะครับนะเรียงวีคไปเลยนะครับ หัวข้อสุดท้ายก็คือระบบการผสมนะ ที่อยากจะเน้นก็คืออยากจะให้เป็นระบบเข้าหมดออกหมดนะไม่ว่าจะเป็นแบบเก่าก็คือแบบต่อเนื่องเราผสมเป็น week แต่ week ขอให้ชัดเจนก็ทำได้แต่อีกแบบหนึ่งก็คือแบบ batch นะ on in on out แบบนี้นะอันนี้เป็นแบบเก่านะครับอันนี้เป็นแบบใหม่เราจะเห็นว่าชุดผสมเนี่ยทุก มันมี batch หนึ่ง batch สอง batch สาม batch สี่อะไรพวกนี้นะบางฟาร์มก็ใช้ batch สามนะเพราะว่าพอหมูกับสัตว์ week นี้ก็จะมาผสม week นี้ได้พอดีอันนี้ก็จะทำให้การ ป้องกันในเรื่องของโรคเนี่ยได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับลดการสัมผัสนะครับก็ขอฝาก ผู้เลี้ยง ยุคใหม่นะครับว่า อันไหนที่ที่ มันหลีกเลี่ยงในเรื่องของการ สัมผัสนะฮะในการแพร่กระจายโรคได้เนี่ยก็อยากให้ทำนะฮะ ก็เวลาคงหมดแค่นี้นะฮะขอบคุณมากครับ